สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นช็อกโกแลตกระปุกนะครับผมนี่จากร้านนี้นะใน TikTok นะอ่ะ เจ็ดสิบสี่บาทนะครับผมรวมค่าส่งแล้วมา เดี๋ยวให้พี่ฟาเดลนะครับเป็นคน แกะนะครับ นี่นะครับรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะมีให้เลือกหลายรูปนะประมาณนี้พี่ฟาเดลเลือกเป็น KitKat นะครับผมนี่สีแดงนี้นะ อ่าเรามาดูกันนะครับผมนี่ นี่นะครับโอ้โหแกะแกะเลยครับผมนี่อ๋อเขาแถมช้อนมาด้วยนะครับนี่ แล้วก็นี่นะครับ นี่นะครับผมเหมือนหรือเปล่านะเดี๋ยว ในในรูปนะเห็นไหม KitKat โอเคเออเป็นรูปซูเปอร์แมนนะครับ นี่นะครับ KitKat นะเออเอาแล้วพี่พี่ฟาเดลเป็นคนเปิดครับเอาตัดก่อนครับ นี่นะครับ KitKat ตัวนี้นะนี่ นี่ที่ฟาเดลซื้อไปนะ เป็น KitKat ซูเปอร์แมนนะครับผม พี่ฟาเดลแกะได้ไหม มันจะมีที่แกะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว แกะแรงๆเลยครับ นี่นะครับผมหันหันรูปมาก่อนนี่นะครับ เป็น KitKat นะครับผม นูเทลล่าก็มีนะครับผม นี่นูเทลล่าก็มีนะ นี่ประมาณนี้ เฮอร์ชี่นะครับมีไมโลแกะเลยครับผม
เป็นผง
เป็นผงหรือว่าจะเป็นครีมอ๋อเป็นครีมที่เขาทำสำเร็จรูปไว้แล้วนะครับเอาชิมเลยครับ เป็นครีมอ๋อเป็นช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ละลายผสมกับ KitKat นะครับประมาณนี้ อ๋อเป็นพร้อมทานเลยนะครับผมพร้อมกินเลยชิมดูก่อนครับ อร่อยไหม
โอ้
เนี่ยขอเอาตัก ตักขึ้นมาก่อนตักมาให้ให้กล้องดูหน่อย นี่นะครับผมเดี๋ยวนะดูหน่อยโอ้แบบเป็นประมาณนี้ เป็นลูกกลมๆหรือ
อืม
เป็นลูกกลมๆใช่ไหม
มันกับบ้านเช้า
อ๋อเป็นเหมือนกับซีเรียลอาหารเช้านะครับอ่า
มันกับแม่เป็นไงอะ
เป็นซีเรียลอาหารเช้านะครับครึ่งวงกลมนะครับนี่แล้วก็ จะเป็นครีมช็อกโกแลตของ KitKat นะครับรส KitKat นี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบสี่บาทนะครับผม รวมค่าส่งแล้วนะครับนี่ อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ไปสั่งดูกันได้นะครับผมอ๋อตรงนี้มีติดมาก้อนหนึ่งครับนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ นี่นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในตกในยูทูบด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ